สวัสดีครับมาพบกับผม Team Review นะครับ คลิปนี้ก็ช่วงนี้ผมเรียกอะไร เอ่อชอบซื้ออุปกรณ์สำหรับจักรยานมาใช้นะครับ เพราะว่ารักโลกเนาะว่างั้น <laughs> โอเค เราจะมาแกะห่อรีวิวกันเลยครับปกคลิปก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วเหมือนเดิม ก่อนอื่นผมขอแนะนำครับเวลาได้ของมาจาก Lazada หรือ Shopee หรือว่าขนส่งต่างๆทุกอย่างครับไปรษณีย์ไทยหรืออะไรก็แล้วแต่คุณควรจะฉีดพ่นแอลกอฮอล์ก่อนนะครับ อ่าอันนี้อันนี้ผมฉีดให้ดูเฉยๆก่อนหน้านี้ผมฉีดมาเต็มไปหมดรอบนึงแล้วช่วงโควิด สิบเก้า นะช่วงนี้มันก็ต้องระวังกันหน่อยเนาะ โอเคเราใช้มือฉีดกันเลยไม่ต้องมีอะไรมาช่วยละ ก็เป็นตัว กระเป๋าเอาไม่ยังไม่ถึงครับมีห่อหุ้มมาอีกเป็นกระเป๋าจักรยานครับกระเป๋าหน้ากระเป๋าหน้าจักรยานโหหุ้มหลายชั้นมาก อ่ะแล้วก็เป็นถุงเขาอีกทีหนึ่ง อือหือ แพ็คมาดีมาก เหนียวด้วย โอ้โหแล้วก็เทปก็เหนียวมาก ช่วงนี้ก็ไม่ได้รีวิวพวกอะไรนะ ไม่ได้ว่าจัดอันดับมือถืออะไรเลยก็คือยังไม่ส่องสามสมาร์ทโฟนอะไรประมาณนี้คือก็ดูพวกนี้ไปก่อนแล้วกัน คือผมไม่ค่อยมีเวลาก็ขอโทษด้วยจริงๆ ว่าช่วงนี้มันงานหลายอย่างหลายด้านอันนี้ก็เป็นตัวนี่ฮะตัวที่เกาะกับ เกี่ยวกับแฮนด์จักรยานนะเออ เนี่ยเขาให้มันเป็นเหล็กๆเลย แข็งแรงทนทานแน่นอนครับ และส่วนหนึ่งเป็นกระเป๋าเดี๋ยวผมแกะก่อนนะแป๊บนึงขอเวลา มันนี่ โอเคเนี่ยครับ เป็นกระเป๋าทรงสี่เหลี่ยมนะ ก็จะประมาณนี้ นี่ฮะ เห็นกันไหมเอ่ย ใบใหญ่เลยฮะ ตอนแรกนึกว่าใบเล็ก ผมสั่งมาจาก Lazada อ่าใบใหญ่อยู่ใบใหญ่ โอเคเดี๋ยวผมขอใส่เหล็กก่อนนะเสร็จแล้วก็หน้าตาจะเป็นอย่างนี้ครับ คือผมยังไม่ได้จัดทรงมันนะ คือนะใส่เหล็กเข้าไปเป็นอย่างนี้ไอตัวนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับตัวแฮนด์จักรยานข้างบนนี้นะ ส่วน ส่วนไอเนี้ยด้านหลังก็จะเป็นที่เขาเรียกอะไรล็อกกับตัวก้านจับเออก้านจักรยานอ่ะอ่าไว้มันพันกัน นะครับ ไม่ยาก แค่นั้นเอง ใบใหญ่อยู่ครับ ตอนแรกนึกว่าใบเล็ก อ่า ไว้ส่งของได้สบาย อีกอาชีพหนึ่งผมเด็กส่งของ <laughs> โอเค นี่นะครับ ดูได้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวยังไงผมถ่ายเป็นแบบรูปสำเร็จแล้วเวลาไปติดกับจักรยานให้ดูนะครับ ไม่มีอะไรมากครับ โอเค เนี่ยฮะ เป็นกระเป๋าจักรยาน ราคาร้อยกว่าบาทเอง ใน Lazada นะ ผมไปช็อปมา โอเค เดี๋ยวยังไงผมจะถ่ายรูปเวลาใส่กับจักรยานแล้วให้ดูนะครับ ว่ามันออกมาเป็นยังไง ใบใหญ่ครับ ใบใหญ่ โอ้ คุ้มมาก ใหญ่มาก ใส่ได้จุใจ โอเคครับ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ